วิธีคิดของธุรกิจ Gen X กับ Gen Y ต่างกันยังไง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง Gen X เนี่ยจะเป็นธุรกิจสไตล์ traditional บอกปากต่อปาก ต้องเจอหน้ากันถึงจะปิดการขายได้ ส่วน Gen Y เนี่ยจะเริ่มตระหนักถึงการทำออนไลน์แล้วทำโซเชียลมีเดียมีเว็บไซต์ทำการตลาดออนไลน์ในการหาลูกค้าใหม่ และปิดการขายผ่านแชท ซึ่งมันเหมือนกับ Gen X เลยนะ แต่สร้างความสัมพันธ์แตกต่างกันจากที่เป็นหน้าร้านปากต่อปากกลายเป็นออนไลน์โซเชียลมีเดียแทน ซึ่งสองส่วนนี้มันมีปัญหาเรื่องของการสื่อสาร ผมได้ให้คำปรึกษากับธุรกิจที่เป็น traditional ที่ต้องการโตออนไลน์มาหลายคน และทั้งสองคนน่ะมีมุมมองเรื่องของการทำธุรกิจที่แตกต่างกัน ซึ่งปัญหาตรงนี้มันอยู่ที่การสื่อสาร ทั้งสองคนน่ะต้องการให้ธุรกิจเติบโตและอยู่รอด แต่แค่พูดคนละภาษา Gen X กลัวการเปลี่ยนแปลง ส่วน Gen Y กลัวการล้าหลังไม่ทันสมัย ดังนั้นต้องผสมผสานทั้งสอง Gen เข้าด้วยกัน เอาจุดแข็งเก่ามาเล่า เอาประสบการณ์ต่างๆนานามา present ให้คนรับรู้ รู้จักเรา และเชื่อถือเรา นอกจากสไตล์การทำการตลาดปากต่อปากแบบ Gen X แล้ว การทำออนไลน์ที่เป็น Social Proof เนี่ยก็ยิ่งทำให้ธุรกิจเติบโตอย่างยั่งยืนในปีนี้คุณว่าจริงไม่จริง สุดท้ายแล้วถ้าหาตรงกลางร่วมกัน แล้วเรื่องดีๆมาผสมผสานกันเนี่ยผลลัพธ์ก็คือลูกค้าเก่าติดใจเหมือนเดิม ลูกค้าใหม่ก็เพิ่มขึ้น Gen Y ก็ไม่ต้องทิ้ง Gen X ก็เอาสิ่งดีๆมาพัฒนาต่อ ปรับให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ๆ ธุรกิจครอบครัวของคุณก็ยั่งยืน สนใจปรึกษาการตลาดออนไลน์ทักเข้ามาที่เพจ Digimai ได้เลยครับ